สวัสดีครับวันนี้นะครับที่โมชันการ์ลัดมาพบกับมินิคูเปอร์นะครับเป็นมินิคูเปอร์เนะครับคันนี้ F56 นะครับเป็น JCW แรงมากคันนี้วันนี้ลูกค้าเข้ามาเซอร์วิสแบบเต็มคาราเบลเลย60,000่นโลนะหลังจากที่เราเนะี่ยเช็ค18รายการไปนะเราก็มาเจอว่า2รายการที่ไม่โอเคก็คือพับเบรกกับหัวเทียนนอกจาก2อย่างนี้เราก็มีเซอร์วิสใหญ่ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของโมตี้ฮะเบอร์ M 1 0 5 3 0แล้วก็น้ำมันเกียร์ครับเบอร์ M 3 แล้วก็มีน้ำมันเบรกของเ t SL. 6 <Wow. S 1> ุดหกเดี๋ยวเราไปดูช่งางทำกันเลย Let's go Show the world it one day will know you won't see me stop, no, you won't see me quit. I'm gonna make it to the top. It's the last thing I did. Never catch me, man. I'm gone. So I'll be working off the grid, grinding through all the pain. I said I'd do it and I did.